สวัสดีจ้าเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีไหมคะ วันนี้ครูการจะพาเด็กๆ ไปกินไอศกรีมค่ะ ใครเคยกินไอศกรีมบ้าง ยกมือขึ้น เด็กๆ น่าจะเคยทานไอศกรีมกันทุกคนแล้วนะคะ ว่าแต่เด็กๆ เคยกินไอศกรีมรสอะไรบ้างคะ วันนี้ครูการจะพาเด็กๆ ไปกินไอศกรีมรสมะนาวค่ะ ซึ่งในการกินไอศกรีมรสมะนาวของเราในวันนี้ เด็กๆ จะได้ใช้ทักษะการสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้น เราจะมาลงความเห็นกันว่า ไอศกรีมรสมะนาว เป็นอย่างไรคะเด็กๆ
เด็กๆ เปิดหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ ไปที่หน้าที่ 8 เลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้ว เรามาเริ่มอ่านชื่อเรื่องกันเลยค่ะ เรื่องที่ 2 การสังเกต และการลงความเห็นจากข้อมูล คิดก่อนอ่าน เป็นคำถาม เพื่อคาดคะเนคำตอบก่อนที่จะอ่านเนื้อหานะคะ ข้อที่ 1 การสังเกตทำได้โดยวิธีใด ข้อ 2 เมื่อกินและดมไอศกรีม จะลงความเห็นจากข้อมูลได้ว่าอย่างไร คำสำคัญ คำที่ 1 การสังเกต คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ observing คำสำคัญคำที่ 2 ค่ะ การลงความเห็นจากข้อมูล คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ inferring ต่อไปเรามาอ่านเนื้อหาในหน้าที่ 9 กันเลยนะคะเด็กๆ ชี้ตามด้วยนะคะ ในวันที่อากาศร้อนวันหนึ่ง แม่กับฉัน แวะซื้อไอศกรีม วันนี้ฉันเลือกไอศกรีมรสมะนาว เพราะไม่เคยกินรสนี้มาก่อนเลย ไปที่ย่อหน้าที่ 2 เลยนะคะ เมื่อแม่สั่งไอศกรีมมาให้ ฉันก็เริ่มสังเกต ไอศกรีมของฉันทันที ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆ ทั้งการดู การดม การชิม การฟัง และการสัมผัส ฉันพบว่าไอศกรีมของฉันเป็นก้อนกลมๆสีเขียว ใส่อยู่ในถ้วยที่ทำจากขนมปังกรอบ ย่อหน้าที่ 3 ค่ะ ไอศกรีมรสนี้มีกลิ่นอ่อนๆ เมื่อฉันเริ่มกิน ไอศกรีมก็รู้สึกเย็นทั่วปาก รสชาติของไอศกรีม เปรี้ยว ปนหวาน เมื่อฉันกัดถ้วยไอศกรีม ก็ได้ยินเสียงถ้วยแตกดังกรอบ ย่อหน้าต่อไปค่ะเด็กๆ จากการสังเกตไอศกรีมที่ฉันกิน ทำให้ฉันลงความเห็นจากข้อมูลต่างๆ ได้ว่าไอศกรีมรสนี้จะเป็นอีกรสหนึ่งที่ฉันโปรดปราน เพราะมีกลิ่นหอม และรสชาติอร่อย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากการที่เราใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการสังเกตไอศกรีมรสมะนาว เด็กๆ ลงความเห็นข้อมูลเหมือนกันหรือเปล่าคะ งั้นเอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงความเห็นข้อมูล พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆ หยิบแบบฝึกหัด แล้วเปิดไปในหน้าที่ 9 ค่ะเด็กๆคนไหนเปิดแล้ว รอเพื่อนก่อนนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 9 กันเลยค่ะ ชื่อกิจกรรมคือ รู้หรือยัง ซึ่งเป็นการตอบคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจจากการอ่านเนื้อหาสาระที่เรียนมาเมื่อกี้ค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เราไปตอบคำถามกันเลยค่ะ
รู้หรือยังในข้อที่ 1 การสังเกตทำได้โดยวิธีใด ให้เด็กๆเลือกคำที่เขาให้มาคำแรกคำว่าฟัง คำที่สองคำว่าดม คำที่สามคำว่าดู มีช่องว่างทั้งหมด 1 2 3 3 ช่องว่างนะคะ 1 คำสามารถเติมได้เพียงแค่ 1 ช่องเท่านั้นห้ามซ้ำกันนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำมาเติมลงในช่องว่าง ให้ถูกต้องและสมบูรณ์ด้วยนะคะเด็กๆ ต่อมา รู้หรือยังข้อที่ 2 เมื่อกินและดมไอศกรีม จะลงความเห็นจากข้อมูลได้ว่าอย่างไร มีคำมาให้เด็กๆเลือกเติมด้วยนะคะคำที่ 1 คำว่าหอม คำที่ 2 เขียว คำที่ 3 อร่อย ไอศกรีมนี้มีกลิ่น กลิ่นเป็นยังไงคะ กลิ่นหอม กลิ่นเขียว กลิ่นอร่อย เลือกมา 1 คำค่ะ เติมเสร็จแล้วเราไปต่อเลยค่ะ และรสชาติ รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติหอม รสชาติเขียว รสชาติอร่อย เติมคำไหนดีเอ่ย
ต่อไปเป็นหน้าที่ 10 ค่ะ วิธีการทำ
เขียนเป็นการฝึกเขียนคำศัพท์ที่อยู่ในเรื่องนี้ที่เราเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆดูตัวอย่างเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้สนุกไหมคะ แล้วเจอกับครูการได้ใหม่ในชั่วโมงหน้า บ๊ายบายค่ะ